สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่านงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนของอาจารย์ตีเล็กครับสูตรที่สี่สิบ สูตรของอาจารย์ทำได้เลขตัวเดียวครับก็คือสามคุณผู้ชมวิ่งบนสามตัวเดียวสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลเด่นบนเลขเด่นสองตัวนะครับสูตรที่สามสิบเก้า สูตรของอาจารย์ทำได้เลขเด่นสองตัวก็คือสองกับสาม ตามนี้ครับสองแนวทางของอาจารย์ตีเล็กคุณผู้ชม วิ่งบนสามแล้วก็เด่นบนสอง สาม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดพ่อน้องมีนนะครับคุณผู้ชมเด่นบนอาจารย์ให้เลขเด่นมาสามตัวครับมีสาม หก เก้า สาม หก เก้า เด่นล่างจะอยู่ด้านล่างสามตัวเหมือนกันมีสอง สี่ แปด วันที่อยู่ตรงนี้ครับแนวทางของแอดพ่อน้องมีนบนสาม หก เก้าล่างสอง สี่ แปด มาต่อกันที่แนวทางของแอดหมูป่า วี ไอ พี กันบ้าง หนึ่งทับสองทับหกห้า วันที่อยู่ด้านบนนะครับ อาจารย์ให้แนวทางรวมเด่นบนล่างมาคุณผู้ชมรวมเด่นบนล่าง ด้านบนครับก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักหน่วยล่างนะครับ เลขเด่นก็มีอยู่หกตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า ถัดลงมาก็เด่นบนหมูป่าคุณผู้ชมเลขเด่นสี่ตัว สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เด่นบนล่างหมูป่าครับเลขเด่นสามตัว เจ็ด แปด เก้าถัดลงมาอีกครับเด่นบนใบเขียวเลขเด่นสามตัวครับสาม ห้า หก ด้านล่างสุดคุณผู้ชมแต้มเด่นรอสอนอขนุนอาจารย์บอกว่าหยุดพักสูตรนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของแอดหมูป่ารวมเลขเด่นบนล่างคุณผู้ชม ถัดมาจะเป็นแนวทางของ อาจารย์คนโคราชนะครับรูปเด็กปั่นจักรยานใบนี้อาจารย์จะมีแนวทาง เด่นสองตัวบนล่างมาให้นะครับชุดเต็มก็เข้ามาแล้วสองงวดนะครับงวดล่าสุดที่ผมลงให้ก็เข้า เก้าห้านะครับเข้าสองตัวบน งวดใหม่อาจารย์ก็ให้มาแล้วอยู่ใบฝั่งทางขวามือตรงนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอ นำไปเก็งกันดูคุณผู้ชม อยู่ในส่วนตรงนี้ครับชุดเต็ม วันที่ชัดเจนครับ หนึ่งทับสองทับหกห้า เด่นสองตัวบนล่างชุดเต็ม ส่วนข้อมูลเลขเด่นของเด็กปั่นจักรยานยังไม่มานะครับรอก่อนเนาะ ถัดมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับงวดเก่าก็ซ้ายมือคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์มีเก้าห้าที่เข้า แถมเก้าสองล่างด้วยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับคือใบนี้คุณผู้ชม ใครชอบแนวทางชุดนี้ จะนำไปเก็งกันดูก็ไม่ว่ากันนะครับ แคปหน้าจอด่วนๆเลยครับ เรามาดูใบเต็มการสูตรของอาจารย์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เด่นสิบหน่วยบนสามสูตรมีสูตรสองสูตรห้าสูตรเจ็ด ไล่เรียงตามกันดูได้ ชุดที่อาจารย์จับเข้าคู่ให้แล้วก็จะมีดังนี้คุณผู้ชมจัดไปครับ จับคู่บนชุดเต็ม ตามนี้เลยสองแนวทางของอาจารย์คนโคราช ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ตีเล็กนะครับสองตัวบนชุดเต็มคุณผู้ชมสิบบนของอาจารย์ก็ห้า สี่ หก เจ็ดแล้วก็มีหน่วยบนแล้วก็เด่นบนชน วิ่งนะครับ ก็จะได้เป็นแนวทางชุดสองตัวบนชุดเต็มมาทั้งหมดสี่ชุดครับมีห้า สาม สี่ สาม หก สามแล้วก็เจ็ด สาม ห้า สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม ตามนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางของอาจารย์ตีเล็ก มาต่อกันที่แนวทางของต่อกฤษณะกันบ้างครับเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนคุณผู้ชมคู่โต๊ดบน อาจารย์ให้แนวทางมาทั้งหมดก็สี่ชุดสี่หางครับมีห้า สอง ห้า สาม หก สองแล้วก็หก สาม ห้า สอง ห้า สาม หก สอง หก สาม หาอีกตัวมาใส่นะครับผู้ชม ตามนี้ครับแอดต่อกฤษณะ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดอาร์มครับคู่โต๊ดบนของอาจารย์ที่ให้มางวดใหม่นี้มีอยู่ทั้งหมดเก้าชุดครับคุณผู้ชม ขยายให้ตามนี้นะครับมีห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองแล้วก็เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองคุณผู้ชม คู่โต๊ดบนของแอดอาร์ม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมรกต ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นสิบบนนะครับเด่นสิบบนอาจารย์บอกว่าใช้งวดแรกนะครับผู้ชม ตรงนี้ สูตรของอาจารย์ทำได้เลขเด่นสามตัวครับ ตามนี้เลยคุณผู้ชมห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดย้ำอีกครั้งนะครับใช้งวดแรก แนวทางของแอดมรกตเด่นสิบบน มาต่อกันที่แนวทางของแอดสตางค์กันบ้างสิบหน่วยบนคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์น่าจะหลุดนะครับแต่ว่างวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าอยู่เนาะ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ หนึ่งทับสองทับหกห้า สิบหน่วยบนของอาจารย์ก็มีสามหกสองเจ็ดนะครับ ตามนี้คุณผู้ชมสามหกสองเจ็ด ใครชอบแนวทางของแอสตางก็มารับไป ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลรันดาวของแอดเก้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วสองงวดติดนะครับงวดล่าสุดของอาจารย์เข้าเก้า หวยออกเก้าสองก็ผ่านนะครับถัดไปอีกของอาจารย์เข้าสาม งวดใหม่นี้ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ หนึ่งทับสองทับหกห้า อาจารย์บอกว่า เด่นเจ็ดรองศูนย์นะครับเด่นเจ็ดรองศูนย์ ตามนี้ครับข้อมูลวิ่งล่างของแอดเก้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่เจ็ดแล้วก็ศูนย์เป็นตัวรอง วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์เอทัศน์ครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์เข้าสองตัวเลยนะครับของอาจารย์มีสองกับเก้า แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์ไม่มีเก้าสองนะครับ มีเก้าห้าที่เป็นข้อมูลบน หลุดมาด้วยเนาะ งวดใหม่ก็อาจารย์ให้มาแล้วนะครับคือใบฝั่งทางขวามือหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันที่อยู่ตรงนี้ครับ เลขเด็ดล่างของอาจารย์มีสี่ตัวคุณผู้ชมหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดอาจารย์บอกว่าวิ่งสองนะครับเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สองแล้วก็แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง ตามนี้ครับแนวทางเด่นล่างของอาจารย์เอทัศน์ ใบเต็มก็คือใบนี้ ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางเลขติดล่างของอาจารย์นาคิโนคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็เพียบเลยนะครับสี่งวดหลังสุดที่ผมลงให้ก็เข้านะครับ โดยแนวทางงวดที่ผ่านมาของอาจารย์มาสองตัวเลยของอาจารย์มีสองกับเก้า หวยออกเก้า สองล่าง งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วครับคือใบนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเลขติดล่างของอาจารย์ก็มีศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะครับผู้ชมศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ใบเต็มก็คือใบนี้ครับวันที่ชัดเจนชื่อของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยครับแอดนาคิโน ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางสิบล่างของแอดหนิงคุณผู้ชมเลขเด่นสี่ตัวสูตรของอาจารย์ทำได้เจ็ดหกสี่สาม เจ็ดหกสี่สาม ตามนี้ครับข้อมูลสิบล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดเต้ครับเป็นข้อมูลล่างอาจารย์ก็จะมีสูตรอยู่สองสูตรนะครับสูตรน่าจะเป็น หลักสิบหรือ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ โดยแนวทางของอาจารย์งวดที่ผ่านมาก็มีเก้าสองนะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า รู้สึกว่าใบนี้ผมจะไม่ได้ลงให้เนาะ งวดใหม่ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ครับหลักสิบของอาจารย์น่าจะได้เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยได้เจ็ด จะมาเก้าเจ็ดเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมหรือว่าจะ จะมาตัวเด่นอันนี้ก็ไม่แน่นะครับใบนี้ สามตรงกันก็สามมานะครับประมาณนี้คุณผู้ชม ชอบอย่างไรก็นำไปพิจารณาดูถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักสิบล่างของอาจารย์ท่านนี้ครับ อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้ทั้งหมดเจ็ดตัวคุณผู้ชมเจ็ดตัวก็จะมีห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อยู่ด้านล่างนะครับสูตรของอาจารย์ทำได้ อาจารย์ได้ขีดทิ้งไปก็จะเหลืออยู่สองตัวนะครับมีห้ากับศูนย์คุณผู้ชม ห้ากับศูนย์ อันนี้งวดเก่าคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูนะครับหลักสิบล่าง มาดูข้อมูลหลักหน่วยล่างของอาจารย์กันบ้างคุณผู้ชมเลขเด่นก็เจ็ดตัวคุณผู้ชมเจ็ดตัว อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ตามนี้ครับสองแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหน่วยล่างของแอดนันคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเก้ากับสองนะครับหน่วยล่างของอาจารย์ก็คือสองก็ผ่าน แถมหลักสิบมาด้วยนะครับก็คือเก้า งวดใหม่สูตรของอาจารย์ทำได้ดังนี้นะครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่คุณผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามนี้ครับแนวทางของแอดนันข้อมูลหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ถวัลรัตน์คุณผู้ชมเป็นข้อมูลสิบล่างเลขเด่นก็แปดตัวนะครับ สูตรของอาจารย์ทำได้ก็จะมี สอง สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม แปดคุณผู้ชม สอง สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม แปด ข้อมูลหลักสิบล่าง หลักสิบอาจารย์ให้แนวทางดับมาที่เจ็ดกับเก้านะครับเจ็ดกับเก้าดับสิบล่าง ตามนี้ครับสิบล่างผ่านไป ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยล่างเลขเด่นแปดตัวเหมือนกันครับสูตรของอาจารย์ทำได้ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง แปด แล้วก็ หก เจ็ด นะครับ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สอง แปด หก เจ็ด ดับหน่วยล่างอาจารย์ให้แนวทางมาที่ศูนย์กับห้านะครับ ตามนี้ครับสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง ต่อมาครับก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างคุณผู้ชมสิบหน่วยล่างเลขเด่นก็สี่ตัวครับมีสาม ห้า สอง หก สาม ห้า สอง หก ตามนี้ครับแนวทางสิบหน่วยล่าง ยังอยู่กันที่แนวทางของอาจารย์ถวัลรัตน์นะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแต้มสิบหน่วยล่างนะครับแต้มสิบหน่วยล่าง เลขเด่นแต้มของอาจารย์มีอยู่ทั้งหมดแปดตัวคุณผู้ชม ก็ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สี่ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก สี่ อาจารย์ให้แนวทางดับ มาที่สามกับแปดนะครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ถวัลรัตน์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของพิชิตชัยนะครับพิชิตชัยสุทธิโชคงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า ชุดสามตัวนะครับมีห้าหนึ่งเก้าตรงนี้คุณผู้ชมผมลงให้สองงวดแล้วนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือคุณผู้ชมแนวทางของอาจารย์ให้มาแล้วหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับขออนุญาตขยาย แป๊บหนึ่งครับจัดไปคุณผู้ชมข้อมูลชุดด้านบนนะครับก็จะมีชุดที่ตีกรอบเป็นชุดข้อมูลสองตัวคุณผู้ชม เลขเด่นพิชิตชัยด้านบนก็สี่กับแปดด้านล่างสาม ห้า เจ็ด ถัดลงมาคุณผู้ชมก็จะเป็นข้อมูลชุด สามตัวนะครับก็จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันครับ แคปหน้าจอนำไปไล่เรียงกันดูได้ครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางลุงเสริมคุณผู้ชม สูตรพิชิตสองตัวล่างสองตัวล่างของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมตามนี้เลย เลขชุดของอาจารย์ก็จะมีอยู่แถวละหกชุดสองแถวคุณผู้ชม เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศู หก ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง แปด หก แล้วก็แปด สอง ตามนี้ครับลุงเสริม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ